โห แกก็มีสแตนอย่างนั้นสินะ อืม จากที่ฉันได้ยินมา Reference ถนัดการใช้หมัด ถ้าหากว่าฉันหลบการโจมตีเขาได้ก็ถือว่าปลอดภัย ทามินาบอเทเลียม แกก็ไม่คิดว่าฉันมีสแตนเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ ทามินาบอททอมจะเก็บทรายแห่งกาลเวลาไว้เมื่อฉันเอามันออกมา เมื่อฉันพลิกขวดไปอีกด้านหนึ่งเวลาจะเดินช้าลง มันคือสุดยอดแห่งสแตนยังไงล่ะ
เอ้ยล้มแล้ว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 
ล้มแล้ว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  โห แกคิดว่าหมัดกากาของแกจะล้มฉันได้อย่างนั้นเหรอ นั่น เกิดอะไรขึ้น เป็นไปไม่ได้ อุปกรณ์ของฉันมันอยู่ไหนกัน
ฉันดึงนายมาอีกไทม์ไลน์หนึ่งยังไงล่ะ ในไทม์ไลน์นี้ นายไม่เคยที่จะแพ้เฮนรี่ เฮนรี่ไม่เคยครอบคุมกลุ่มท็อปแฮทนายไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำ ตอนนี้นายก็แค่คนธรรมดา
แกมันไอ้โง่เอ้ย แกคิดว่าสแตนของฉันต้องใช้อุปกรณ์พวกนั้นด้วยเหรอ ฉันน่ะสามารถเปิดมันได้ตลอดแหละ และฉันก็เก็บทรายแห่งกาลเวลาได้เท่าที่จะหยุดเวลาได้ละ ตอนนี้ตายซะ